เออน่าจะมา
ยัง โอ้ย
ขนม
ของเน่า
ขนมขนมขนม ขนมขนม ของแซ่บของเด็กๆกันนี่ เราเห็นเด็ก อ่าส่งของจาก จากโคราช
โอ้มาจากโคราชเนี่ย โอ้อันนี้มันไม่พ้นหรอก
ซ้ายมือไม่จบ
อ่า
ซีดีเถื่อนนะฮะ ไม่มีสีซีดีเถื่อน
ซีดีเถื่อนโอ้ ทำไมอ่ะเยอะแยะเลยทำไมซีดีเถื่อนเยอะนักอ่ะ เหยียบไปได้เนี่ย สัตว์เลยนะเนี่ย เหยียบขลบาดเชือดเลยนะเนี่ย
เอฟสีซีดีเถื่อนกระจายเถื่อนอยู่บ้านลาด
อืม
เอฟสีซีดีเถื่อน มาทำไมเกิดเป็น เอฟสีซีดีเถื่อน สุขมาศว่าความฝันหรือเปล่าขายเอฟสีซีดีเถื่อน บ่ายสามโมงครึ่งต่อมันเราเที่ยงออกห้าโมงเย็น
เนี่ยเหยียบเข้าไปมันเสียบ
มันมีมันมีที่หลายเที่ยวอยู่นะ
เอา เฮ้ย ใครเอามาทำ โอ้ยมันมันมันหลุดมาจากข้างบนมั่งเนี่ย หลุดมาจากข้างบนน่ะ
เอฟซีซีดีเถื่อนกระจายเกลื่อนอยู่บ้านลาด
มันหลุดมาจากข้างบนกันน่ะ
กระจายเกลื่อน
เอาลงเอาลงถังผง อ่า มันล่วงมาจากข้างบนน่ะ เนี่ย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 
ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะครับระวังเล่นนะครับ
โอ้ย มันจะบาดเอา อืมบาดเอา วาย
เข้าได้
ทำอะไรเป็นกรงเลย
สวยแล้ว ว่า
เอาเอาใส่ถุง
ขยะกำลังจะลดลูกไปเป็น
แถมให้อีกอ่ะ ไอ้นี่ก็ทุบมาจากข้างบน แล้วมากอง โอ้ สร้างแล้วก็ทุบ สร้างแล้วก็ทุบทุบทุบ
แห้งเหี่ยว สภาวะของชีวิต เรานะ เดือนแต่ละเดือนชีวิตแต่ละช่วงจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราเกิด เกิดทักษะแล้วก็มีความรู้สึกที่ เห็นชัดเจนในอารมณ์ในตัวเราคืออ่านสภาวะได้ชัดเจนนะเนี่ยที่เช่นเราอยู่ที่อุบลอยู่อีสานราชธานีอโศกเนี่ยแถบแถบอีสานเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนามาเลยนะมีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยเป็นเดือนที่งานหนัก
ได้เยอะเลย
อีกขยะหนึ่งอีกเอากองหนึ่งเอา
โรงเรียนปิดเทอม พ่อแม่ที่เป็นมีลูกก็ปิดเทอมก็กลับปิดเทอมไปกับลูกด้วยนะ คนก็จะไปผ่อนคลายเยอะ
โอ้ผ้าเช็ดได้เลยเนี่ย
ส่วนหนึ่งนะ
เอาขนูไว้เช็ดไว้เช็ดรถได้
แต่งานเราก็จะทุกข์ที่สุดตอนนี้
อย่างดีเลย
ทุกปีเลยไม่ว่าจะแผนกไหนจะบอกว่าขาดคนขาดคน
ดีเลย
อ่าคนไม่พอคนไม่เต็ม <laughs> คนไม่เต็มที่เนาะไม่เต็มร้อยเนาะ คนไม่พอตั้งแต่ร้านอาหารมาไล่มาทุกร้านเลยขนาด สาครก็ยังบอกว่าโอ้เมื่อยจะแย่อยู่แล้วนะ
ครับ
ก็เห็นใจทุกที่เลยนะเพราะว่า
เลยนะกระป๋องน้ำด้วย
คนของเราส่วนหนึ่งก็อ่อนเพลียเหมือนกันทำงานหนักมาก
แต่ก็ ถือว่าดีนะคนมาเยอะขนาดนี้
ขยะมีน้อยขนาด
หมดแรงอยู่แล้ว
ขยะขนาดนี้
นี้
ผ่อนบ้างเราต้องเข้าใจนะพี่น้องเราบางคนยังตะลุยไปทุกเรื่อง
ถือว่าดี ใช้ได้ นี่ที่
เขาไม่พูด ก้าวเรียน
เนี่ยวงเนี้ยวงนี้เนี่ยโอ้โห
ขนาดเขาไม่ได้เที่ยวฝึกจังหวัดตรงนี้เนี่ย
เกินเลย
วงนี้เนี่ยเต็มที่เลย
ไป เจ็ดรอบแล้วนะบอก
แต่ แต่ว่าน้อยกว่า
จะขอพักก่อนเลย
กว่า
เพราะว่ามันต้องฝึกช่วงนี้มันต้องฝึก
ที่ควรจะเป็นนะ
สงสัย
มาจนกระทั่ง
น้อยกว่าที่ควรจะเป็นสมัย
แล้วต้นทุนของ ร่างกายนี่ก็สำคัญ
สงสัยที่ท่านดินไทยบอกว่าไป
จิตใจที่เข้าใจความจริงก็สำคัญเราจะผ่านการเกี่ยวข้าวให้นก
อะไรนะไปขอไอติมโก้ญี่ปุ่น
ตรงนั้นเหรอ
มานะ บอกไปเยอะเลยนะชาวนาเนาะ นกก็ซุ่ม แดดก็ร้อนข้าวก็กำลังแก่โอ้เรื่องเยอะ
ข้าวก็กำลังแก่แม่ก็กำลังเฒ่า
ถ้าเราผ่านตัวตรงนี้ไปได้นะ
ไม่ต้องหรอกเราไม่ต้องหรอก
ตรงนั้นประกาศตรงนี้ประกาศตรงนั้น้มีเรื่องตรงนี้ตั้งแต่จิตเราเนี่ย
โอ ย
แต่ก็ทำสิ่งแค่นี้นะรู้สึกว่าเออชัดเจน
ข้าวก็กำลังแก่แม่ก็กำลังเฒ่า
เราจะไม่กระสับกระส่ายดิ้นรนเร่าร้อนไปกับ
โอ้โหนี่อะไรอ่ะ
ทิชชู
เหตุปัจจัยแต่เราจะทวี
ที่ชูทั้งนั้นจริงๆด้วย
ภาคเพียรเพิ่มความภาค
โอ้โห
ท่านไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
แล้วเพิ่มความภาคเพียร
<laughs> ขออนุญาต
โอ้โ
ก็
ค่ะขออนุญาต
เอาไปนี่
ห
สิ่งต่างๆแต่ก็มีเวลา
เก็บให้
ไปทำเกี๊ยว
ช่วงปลอดการนะร้อนๆนะมันไม่มีตากแดดหรอกนะ
เออ
เราก็รู้จังหวะรู้เวลาแล้วก็อาหารอะไรเงี้ยเราก็ไม่ดิ้นรนไปทำสิ่งที่ลำบากเกินไป
แม่
เรียบร้อย
ตอนนี้ถ้าพูดถึงหน้าเนี่ยที่หน้าร้อนเนี่ยอะไรเยอะที่สุดรู้ไหมผักบุ้ง ผักบุ้งเก็บกันไม่ไหวเลยนะ จากยี่สิบเก็บยี่สาม เก็บเกินก่อน
โอ้ได้ถุงมือใช้หนึ่งคู่
ไปนาอีกนะ
<laughs> ช่างเหรอ
เก็บเลย โอ้โห